โอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราก็จะมารีวิวจี้ใหม่นะครับนั่นก็คือจี้จรวดทิ้งระเบิดนะเป็นจี้ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่ามันน่าทำไหมนะสำหรับอีเวนต์นี้นะก็จี้นี้มาให้ทำ2เวอร์ชันนะก็คือเวอร์ชัน dark กับเวอร์ชันธรรมดานะครับถามว่าเวอร์ชันไหนน่าเล่นกว่าแน่นอนก็ต้องเวอร์ชัน dark อยู่แล้วเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าแล้วก็จำนวนการใช้เนี่ยมากกว่านะครับ แล้วเวอร์ชันธรรมดาน่าทำไหมผมมองว่าไม่นะครับจี้เนี่ยบอกก่อนว่าไม่น่าทำนะเหตุผลที่มันไม่น่าทำคือ1เลยมันแพงเกินไปนะถ้าเป็นเวอร์ชัน dark อะและให้หา 6S น่ะผมมองว่ามันสมราคาอยู่นะครับแต่ให้หา9เนี่ยผมมองว่ามันแพงเกินไปก็เลยทำให้มันไม่น่าทำนะครับสำหรับจี้นี้ส่วนเรื่องความสามารถเนี่ยคือมันเป็นจี้ป้องกันนะครับอ่านดูมันเป็นจี้ป้องกันแล้วก็เป็นจี้ป่วนฝ่ายตรงข้ามนะครับมันไม่ใช่จี้โจมตีเพราะฉะนั้นก่อนจะทำจี้เนี่ยผมแนะนำไปหาทำจี้พวกโจมตีให้ครบก่อนนะครับอย่างเช่นจี้เลหลังเนี่ยที่มันใช้วัตถุดิบน้อยกว่านะครับเนี่ยอย่างพวกจี้พวกเนี้ยทั้งหลายเนี่ยคือมันดีกว่านะครับมันดีกว่าจี้ใหม่เนี่ยพวกเนี้ย นะครับผมแนะนำถ้าใครจะทำจี้ใหม่มาหาทำพวกนี้ให้ครบก่อนนะเพราะว่าจี้พวกนี้มันจำเป็นนะครับแล้วก็มันดีนะส่วนจี้ใหม่เนี่ยจะทำตอนไหนครับก็คือทำตอนที่คุณมีเซตโจมตีเล่นอยู่แล้วนะครับก็คือมันเป็นจี้ป้องกันไงนะครับก่อนจะทำจี้ป้องกันอ่ะคุณต้องมีเซตโจมตีที่โหดอยู่แล้วครับแล้วค่อยมาหาจี้พวกนี้เพิ่มนะครับจี้ป่วนฝ่ายตรงข้ามเพิ่มนะครับก็แนะนำประมาณนี้เลยก่อนจะทำจี้ป้องกันนะครับก็ทำเซตโจมตีเล่นก่อนนะครับอย่างเช่นพวกนี้เลยเนี่ยพวกบัตรเพชรเนี่ยพวก โจมตีคุยพวกนี้นะครับบัตรเชิญกุหลาบนะครับเนี่ยเกาะเนรเทศโดนดีเจพวกนี้เป็นจี้โจมตีนะครับแนะนำไปทำพวกนั้นก่อนนะครับและเหลือหรือยังไงเนี่ยคุณค่อยมาหาทำจี้ป้องกันเพิ่มนะครับถ้าคุณอยากได้จี้นี้ไปใส่ป้องกันก็โอเคนะครับแต่ว่าเวอร์ชันที่แนะนำก็เป็นเวอร์ชัน dark และเวอร์ชัน dark หา 9S มันแพงเกินไปนะก็แนะนำข้ามไปก่อนนะไม่รู้ว่าจะมาเลหลังหรือเปล่านะสำหรับจี้นี้ถ้ามาเลหลัง แล้วมันใช้วัตถุดิบน้อยกว่านี้ก็อาจจะน่าทำอยู่นะแต่ตอนนี้ผมมองว่ามันไม่น่าทำเพราะมันแพงเกินไปนะโอเคประมาณนี้นะสำหรับจี้ใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้เรารีวิวในเวอร์ชันธรรมดาว่ามันพอไปได้ไหมนะครับมาดูกัน skill มีอะไรบ้างครับก็มีปาระเบิด 55นะครับแล้วก็มียกเว้นข้ามบรรทางและไปพื้นที่ว่างใกล้เคียงเนี่ย1ครั้งนะครับ 80% แล้วก็มีเนรเทศ1ครั้ง 80% นะครับนี่ไง เนี่ยเหตุผลที่มันไม่น่าทำเพราะเงี้ยแหละครับคือมันให้มันน้อยมันงกอะไรก็ไม่รู้นะครับให้มันนิดเดียวเองครั้งเดียวนะครับถ้าใครอยากได้ dark ก็ เพิ่มมา2ครั้งแต่ว่าใช้ 9S เลยนะก็แพงพอสมควรนะครับก็เลย ข้ามได้ข้ามนะครับหรือไม่ก็ไปหาทำจี้เลหลังดีกว่านะสำหรับจี้นี้ก็ถ้าใครแบบ ไม่อยากได้จริงๆเนี่ยไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะมันไม่ได้ช่วยโจมตีอะไรนะมันเป็นจี้ป่วนฝ่ายตรงข้ามเฉยๆแล้วก็เป็นจี้กันตายนะมันเป็นสายป้องกัน นะครับโอเคสำหรับวันนี้เราก็เอามาเล่นกับโคแล้วกันนะเพราะว่าโคเนี่ยมันโจมตีหนักอยู่แล้วนะเราก็เลยใส่จี้นี้มาด้วยนะหวังว่าจะช่วยให้โครอดตายได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่ามันช่วยได้ไหมนะไปกดไปเลยนะ มาตาแรกก็เจอเป็นเอลลินแล้วกันนะครับ โอเค
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอลลินนะครับ มา
เย้ ได้เล่นเป็น
โอ้ได้เล่นคนแรกนะครับมาดูดีว่าไอ้จี้ป้องกันหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะช่วยชีวิตเราได้ไหมนะครับ
ดีต้อนรับเข้าสู่
เอลลินมีโดรนโอเค
10
แต่ไม่มีเนรเทศผมขอสร้าง land ไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้าง
เฮ้ยโล่ซูเปอร์ไม่ชาร์จนะครับอ่ะไม่เป็นไร12ถอยหลังไป
Double 12
ผมจะไม่สร้าง land แล้วนะเพราะเดี๋ยวโดนเขาผุดนะเดี๋ยวเขาจะดูดเราได้
ตาฉันแล้ว
โอเคโล่ชาร์จเต็มแล้วก็อยู่แถวนี้แหละนะ
9กรุณา
อย่าดูถูกอีโวเชียวนะนะครับ อ่ะสไลด์เริ่ม turn เขาออกนะ rune เราไม่กันนะ 30% มา ก็อย่างว่าครับไอจี้เนี่ยเป็นจี้ป้องกันและเป็นจี้ป่วนฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับไม่ได้ส่งผลถึงการโจมตีนะครับแต่มันช่วยให้เรารอดชีวิตได้อยู่นะ มั้งนะบางจังหวะก็ไม่รอดนะครับ แต่เขาเหมือนจะ ดูดไม่ถึงนะเนี่ยเขาจะโจมตีเรายังไงวะอ่ะปาระเบิดนะแต่โดนไปเมืองหนึ่งนะปาระเบิด55ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ
เปิดพิธีมอบรางวัล
ดูดไม่โดน
Double 6
ชนแมงกะพรุนไปหนึ่งที มีออกเกาะนะครับ คงฆ่าเราไม่ตายหรอกมั้ง
10
โอเค ปาระเบิด55เฮ้ยป่วนเอาเรื่องอยู่นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอ้
เปิดพิธีมอบ
ถ้าก่อลอยฟ้าเราไม่ออกนี่เล่นยากเลยนะ
ตาฉันแล้ว
ก่อลอยฟ้าเราออกนะก่อลอยฟ้าก็มีให้ทำในอีเวนต์นี้นะถ้าใครยังไม่มีก็ไปจัดกันได้นะครับ
12
อัญเชิญอีกา กุหลาบไม่ติดนะ โดนตัดไป
ยอด
ปาระเบิดก็ถือว่าใช้ได้นะ 55%
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
นะ ก็เป็นจี้ป่วนเขาอะสำหรับเจอพวกแบบ พวกสร้างแลนด์บ่อยๆนะพวกจัดโอลิมปิกพวกอะไรพวกนี้พวกไนกี้นะไปไว้ไปปาระเบิดใส่บ้าน นะก็ป่วนอยู่พระวะ โอ้พระ
มาดูกันว่าใคร
เซตตึงอยู่นะเนี่ย เอาวะ พระนะ ติดที่ว่าเป็นอีโวนะถ้าตำนานนี่หนาวเลยเรานะ
ได้เล่นเป็นคนที่
แต่เราได้เล่นคน2ไงนะครับ
ดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
โอกาสฆ่าพระเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าคนแรกก็เสียวสันหลังเหมือนกันนะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปาระเบิดเราจะได้ใช้ไหมนะส่วนมากพระมันสร้างแค่แลนเดียวแหละนะส่วนมากเน้นสร้างผี
2
ใส่ออฟอะไรมาออฟกู้เงินเค
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาจะทำลายเนรเทศผมนะครับเนรเทศยิ่งมีครั้งเดียวอยู่เนี่ย โดด ปาระเบิดโอ้ยปาระเบิดผมบอกนะแต่รูนการทาสีเขาออกว่ะไอ้แปลง 30% โถเอ้ย โอ้โหจี้จรวดเราโดนยกเลิกเลยนะครับ
3
ขึ้นกากบาทที่หัวเลยจ้า ปาระเบิดไปอีกสักรอบดิ ปาลงหลุมแล้วสวยดีครับปาลงหลุม เป็นไง ปาลงหลุมแล้วเอาชิบหายเขาเปลี่ยนหลุมแล้วนะว่าจะไปลงผีซะหน่อยนะอย่างนี้เรา12ไปเลย
12
มา เราก็ลงตรงนี้ครับ
จะย้ายตาฉันละ
อีกาไม่ออกโอ้โห 12ออก10ชิปหายแล้วครับโล่ไม่ชาร์จซะด้วยโดนพระเล่นแล้วอีโวนะครับอย่าประมาทอีโวผมบอกแล้วอีกา ตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันกระจายความเสี่ยงนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาไม่ตายเขามี2โล่ชิบหายแล้วครับโดนพระเล่นแน่ ไอจีนี่โดนเพิกเฉยแน่เลยนะครับมา
2
ดูดิรอดไหมเนี่ย ปาระเบิดลงหลุมให้หน่อยเว้ยปาไปตรงหลุมเลย สวยปาไปไหนวะเนี่ยโอ้โหโดนแปลงกัน30กันดีจัดเลยนะ ไอ้รูนนี่มันกันจี้ได้ด้วยนะรูนเนี่ย
12
โอ้โหจรวดเราโดนยกเลิกอีกแล้วอ้าวเราโดนย้ายแล้วครับยกเลิกค่าพันทาง1ครั้งสวย หมดแล้วครับครั้งเดียว หมดแล้ว เพิกเฉยเขาไม่ออกเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะสำหรับ EVO
สร้างแลนด์มาร์ค
นะแต่ดอกเนี่ยตายแน่ๆนะ โอ้ยโดนตัดการ์ดแน่เลยนะ
ใช้การ
กัดโอ้โหยังจะขังฟองอยู่ โอ้โหไม่รอดนะ มันหมดแล้วไอ้เนี่ย <laughs> มันมีครั้งเดียวโอ้โหถ้ากู้มายังไงก็ไม่รอดนะตายแน่ๆนะเอาไม่เชื่อเดี๋ยวผมกู้ให้ดู
ไม่นะ
โอ้อีโวนะครับนี่ไงโดนอีโวตบซะ นะครับ ทอยคน2ก็ซวยได้เหมือนกันนะถ้าของไม่ออกนะครับ
3
โดนอีกดอกหนึ่งนะครับ เขาจะทอย5แต่มันออก3นะครับผีไม่มีหรือเปล่าตรงนี้ ลงกับดักสปริงไปย้ายกลับมา โอ้โหดรอปเขาออกอีกนะครับโอ้โหตายแล้วกู แค่นี้ก็ไม่รอดแล้วเนี่ยนะครับ เรียบร้อยครับ ไปลาโลกไป
ไม่
คือมันให้มาครั้งเดียวโดนทีเดียวก็ตายแล้วนะครับ
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
มันเกือบชนะตรงไหนอ่ะ เกือบชนะอยู่ถ้าตาเมื่อกี้อีกาออกกันนะครับ โอ้โหอุตส่าห์ได้เล่นคนสองแท้ๆนะครับโครกับโครนะครับโอเค เขาทำมาเหมือนกันเลยครับ
คอยดูนะว่าใครจะได้เล่นก่อน
แต่เขาของเขาเป็นเวอร์ชัน dark ว่ะโอ้โหยอมใจเลยนะครับ ทำเวอร์ชัน dark มานี่ยอมใจเลยครับคุณสุดมากนะ 9S ตึงๆนะครับ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เฮ้ย เราไม่ได้เอาออฟล็อกเมืองคูณมา ชิบหายแล้วโคไม่มีล็อกเมืองคูณ นะครับเพิกเฉยไม่ได้ใช้เลยนะครับ
12
เอาอะไรไปรอดวะเนี่ย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้ายตาฉันแล้ว 2กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์คแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยโดนปาระเบิดไหมผมลืมว่าเขาก็มีจี้ปาระเบิดเหมือนกันนะครับ ลืม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ผมไม่สร้างแล้วเดี๋ยวเขาปาระเบิดใส่บ้านผมนะครับไอ้จี้เนี่ยมันยิ่งปา60อยู่เนี่ย
2
มาขอให้ไม่ออกสาธุโอ้โหออกทีแรกเลยเหรอหายไปแล้ว2โล่โถ่เอ้ย
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
ดวงคนจะตายนะครับแต่เขาโดนปานะครับสวยเลย
5
ถอยไม่แม่นว่ะถอยไม่เบิ้ลนะครับ ชิบหายแต่เขามีผีเสื้อไงเราโดน2รอบนะครับ รอดไหม อีกาทีนึงก่อน ไม่มีขังฟ้องนี่ใช่ไหม สวยนะครับยกเลิกคำทักนี้ย้ายไปนะครับ แล้วเขาก็จะย้ายผีเสื้อเรา เราก็ยังเหลือการ์ดนางฟ้าอยู่
ใช้การ์ดป้องกัน
รอดอยู่นะครับ เคมาตาเราแล้วทีนี้ ฮ่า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  โคหลา
แล้ว
โอ้โหเกาะลอยฟ้าเวนนี่และตัง0 บาท โอ้ไม่มีตังนะครับ โอ้ยความซวยของเรา
12
ทำอะไรไม่ได้เลยโอ้โหไอ้เกาะลอยฟ้าเวนเอ้ย12ให้ได้นะสวย โดนกุหลาบแน่นะครับ อ่ะ อีกานับช่องก่อน ตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนปาระเบิดไปลงไหนวะระเบิดเนี่ย ติดกุหลาบโอเคสบายใจแล้วนะโคติดกุหลาบ เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะเอาจรวดพี่ไม่ออกเหรอพี่เฮ้ย dark จรวดโอ้ จรวดพี่นี่กากมากเลยครับ กลัวมันออก9แล้วเราตายเองวะ3แล้วกัน หวังพึ่งแปนเอานะครับ โอ้โหแปนได้เรื่องมากเพิ่มไป85แต่ไม่เป็นไรเขามีกุหลาบอยู่บนหัวนะครับ โดนทาสีไปนะครับสวย อ้าวเฮ้ย
เย้ สร้างแลนด์มาร์ค
สวยนะครับ ผีเสื้อมันยังออกในกุหลาบได้เหรอวะ แต่ไม่เป็นไรผีเสื้อมันไม่ทะลุหมวกนะครับถ้าใช้ธรรมดาเนี่ย มันไม่ทะลุหมวกอยู่แล้วนะครับ อ้าวจรวดพี่หมดแล้วนะครับโดนดิครับอย่างนี้มันใช้จรวดเล่นแหละจัดไป12ไปทีหนึ่งนะครับ
12
ตรงนี้มีแต่แลนเราอะ
ฟังก์ชันพิเศษ
ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับโดนไป ตายนะครับเรียบร้อยโอเค เฮ้ยเรารอดตายเพราะจรวดหนึ่งครั้งว่ะเฮ้ยได้ใช้อยู่นะครับ แต่ถ้าใช้เพนบอร์ดจะดีกว่านี้ไหมนะครับไอ้บอร์ดกับดักเพชรอะมันมีการเอฟเฟกต์อันตรายด้วยไง เจอพระอีกแล้วพระเช่าปะเนี่ยโอ้โหพระเช่านะครับแพ้พระเช่าขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ โอ้แต่พระเช่าเซตก็โหดนะพระเช่าเนี่ย โอ้ขอคนสองแล้วกันพี่ ช่วงนี้ก็จะระบาดเยอะหน่อยนะครับสำหรับพระโอเคได้เล่นคนสองไปเถอะ
ต้อนรับเข้าสู่
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับขนาด EVO ตาที่แล้วเรายังแพ้ EVO เลยนะขนาดได้เล่นคนสองนะครับก็ต้องหวังพึ่งจี้เราออกดีๆแล้วกันนะ ไม่มีการทาสีใช่ไหมโดนปาระเบิดแน่นะครับ
12 สร้างแลนด์มาร์ค 12
อ้าวระวังแลนหายนะตรงเนี้ยปาไป 55% อ้าวปาดีซะด้วยครับโดนไปแล้วนี่เป็นบ้านเราแล้วมีที่เชิญอีกาแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ต้องหวังพึ่งแปนนะครับสุดยอดเลย นะ เนี่ยมันเป็นจี้ป่วนเขาอย่างเงี้ยแหละครับสำหรับใคร
6
ที่แบบเจอตัวสร้างแลนบ่อยๆอย่างเงี้ยอย่างผีเสื้ออย่างไรพวกเนี้ยเอาระเบิดไปปาเลยนะครับ อันแน่วางผีไว้ตรงนั้นหล่ะ เราต้องทอยเบิ้ล10ให้ได้ครับผมว่ามันออก12แน่เลยว่ะเกมมันเกรียนนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเขาไม่มีจี้เนรเทศเนี่ยถูกไหม12ไปเลยถ้างั้นนะ
12
โดดลงเลยนะครับและใช้อีกา
ตาฉันแล้ว
ฮะโอ้โหอีกาไม่ออกอีกแล้ว ทำไมเจอพระอีกามันชอบไม่ออกวะ มันจะบรรลัยเพราะอีกาไม่ออกนี่แหละนะครับ
พัฒนา
อีกา
ที่จะย้าย
สวยขอตรงนี้เลย ติดกุหลาบให้หน่อย กุหลาบไม่ออกสวยครับ โดนตัดไป ยังเหลืออีกาอีกตัวหนึ่งนะ เบ็ดไป สวย ไม่เดินชนไปทำลายหมวกหนึ่งที โอเค อีกาลงนี่เลยที่เดิมนี่แหละ ติดกุหลาบไป โอ้โหเขามีป้องกันเอฟเฟกต์นะแต่เขาก็ตายอยู่ดีนะโอเค
ฉันคือสุดยอดนัก
โอ้โหใจหายเลยอีกาตัวแรกไม่ออกเมื่อกี้นะ แต่ยังดีที่เขาตายนะครับ มาก็เจอพระอีกแล้วนะครับ พระเช่าไปเนี่ยพระเช่าอีกแล้วนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ผมบอกตรงๆนะไอ้จี้เนี่ยมันค่อนข้างแพ้ทางพระนะเพราะว่าพระเนี่ยมันมีเพิกเฉยต่อ skill ยกเว้นนะเพราะฉะนั้นไอ้ skill ยกเว้นเราเนี่ยมีสิทธิ์ไม่ออกสูงมากนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แต่เราเล่นคนสองไงคนสองอีกแล้วนะครับ
เข้าสู่อารีนา
โอ้โหเมื่อกี้ก็คนสอง คนสองกดลอยฟ้าไม่ออกตายนะครับ มา มีการเอฟเฟกต์50ใช่ไหม
4
ไอ้นี่มัน skill เดียวกันกับขุยเลยนี่หว่าใช่ปะ แต่ขุยมันจะดีกว่านะป้องกันขุยมัน65เลยไง อ้าวในประเทศครั้งหนึ่งเราหมดแล้วครับท่านผู้ชม ปาระเบิดให้หน่อยเฮ้ย โอ้โหระเบิดไม่ออกนะไม่เป็นไรแย่งบ้านพระดีไหม แย่งบ้านพระได้ไอ้นี่เลยนะ2โอ้โหเฮ้ย ยอมโดดในประเทศดีปะวะ ได้เชิญอีกาเลยนะ ทำลาย1โล่ สวย
ไม่นะ
นี่ยกเว้นข้าประทางไปสวย
เลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
อัญเชิญอีกาลงข้างหลังไปโดนย้ายไปติดกุหลาบ
แลนด์มาร์ค
นั่นแหละเขามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะไม่เป็นไรโดนตัดไปก่อน
ยอด
ย้าย อีกาอีกหนึ่งทีไหม <laughs> อีกาออกปะวะน่าจะไม่ออกนะครับ
ตาฉันแล้ว
12ถอยหลัง สวยหวังว่าแปนจะออกนะเตะไปทีหนึ่ง โดนไป นั่นแหละนะครับสวย
สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ดีกว่าติดกุหลาบไปตายแล้วแหละเนี่ย
ยอด
โอเค
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนัก
ก็ถือว่า ยังไงอ่ะมันก็โอเคแหละนะจี้ใหม่มันก็ มันถึงขั้นโกงไหมผมก็มันไม่ถึงขั้นโกงอะนะแต่มันเป็นจี้ป้องกันไงแต่สำหรับใครที่มีเซต โจมตีโหดๆอยู่แล้วเนี่ยอยากใส่จี้ป้องกันมากันตายตัวเองเพิ่มเนี่ย ก็น่าสนใจอยู่นะแต่ว่ามันแพงนะก็ลองคิดดูแล้วกันนะว่าคุณจะยอมจ่ายไหมสำหรับผมผมก็ไม่แนะนำให้ทำอะนะครับ
ดูกันว่าใครจะได้เล่น เย้
มันแพงเกินไป
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับ
อันนี้ข้ามแล้วกันนะ เดทนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
เดทไอเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้เรียกเราลงแลนนะครับ
เย้ คนแรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เดี๋ยวนะ โอ้โหมีออกเกาะซะด้วยนะ ยืนตรงไหนถึงจะรอดวะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
5
4 กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
คือเดทเนี่ยมัน combo ลงคุกได้ครับลงคุกใช้ orb ออกเกาะทอยออกมาเหยียบไฟอีกเนี่ยคือแม่งโคตรโหดเลยนะครับ ถ้าเป็นด่านซูเปอร์ยังว่าแต่ด่านเนี่ยไฟมันสร้างบนนี้ได้นะมันอันตรายนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยเอาออกเกาะ85มาเนี่ยเขาทอย
12
ครั้งที่3เขาทอยลงคุกออกมาเหยียบอีกโอ้โห โอ้หมดแล้วนะครับโล่หมดแล้วชิบหายแล้ว ถอยหน้าหลังเขาไม่ออกนะโชคยังดี แต่เขาก็ลงพื้นที่ dimension ได้นี่ว่า เหยียบไฟ เอ้ยสวยปาระเบิด
ตาฉันแล้ว
ระเบิดปาไหมปาลงนี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะเราก็12ไปก่อน
12
โอเค เราเชื่อมั่นในแปลน ฮ่าฮ่าสวย โอ้โหโดนปาระเบิดโอ้ยระเบิดเขาออกดีเหมือนกันนะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
บึ้มไปทีหนึ่ง ติดกุหลาบ กุหลาบโดนหมัดเพชรกัน นะครับ โอ้เขายังกู้สู้นะครับถือว่าใจสู้มาก ผมขอเชิญอีกทีแล้วกัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เรียบร้อยนะครับแตก โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับจี้ใหม่มันก็เป็นจี้ป้องกันนะมันก็ไม่ได้ช่วยเราโจมตีอะไรมากนะครับมันจะสำคัญตอนที่เราโดนโจมตีนี่แหละนะไม่ว่าจะเป็นเนรเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นระเบิดไม่ว่าจะเป็นยกเว้นค่าปันทางนะมันก็ช่วยให้ ยังไงอะ มันช่วยให้เรารอดตายได้นะพระถ้าแบบถ้าเจอพระใส่ drop มาอย่างเงี้ยจังหวะที่พระ drop เนี่ยโอกาสที่ระเบิดจะปาลงหลุมเนี่ยก็มีเหมือนกันนะก็แล้วแต่จังหวะแล้วกันมันเป็นจี้ที่แบบใช้จังหวะจริงๆนะครับและเสียงเกมหายไปไหนวะนะครับไม่เป็นไรนะครับสำหรับจี้นี้นะผมมองว่า คือไม่ได้ติดใจ skill อะไรมันนะมันก็ skill แบบเดิมๆนะครับไม่ใช่ skill ใหม่อะไรนะก็มียกเว้นคำทางเนรเทศแล้วก็ ปาระเบิดนะครับ skill 3อย่างก็ประมาณนี้นะครับถามว่ามันกากไหมก็คงไม่ถึงกับกากหรอกมั้งมันก็พอเล่นได้แหละนะแต่ที่ผมไม่แนะนำให้ทำเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยมันมีจี้ที่ดีกว่านะครับเนี่ยจี้พวกเนี้ยและใช้วัตถุดิบน้อยกว่าด้วยนะครับไอเนี่ยมันใช้วัตถุดิบเยอะนะครับถ้าจะทำเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยมันก็กระไรอยู่นะเพราะว่ามันให้มาน้อยนะที่จริงเวอร์ชันที่น่าเล่นก็คือเวอร์ชันนี้นะครับแต่ดูราคามันดีน่าทำไหมล่ะนะครับ 9S ก็ ไม่เหมาะกับแบบผู้เล่นใหม่อย่างแรงนะครับก็แนะนำไปทำจี้พวกแบบ ทำให้ ID โหดดีกว่านะครับเนี่ยอย่างเช่นพวก เนี่ยจี้โจมตีทั้งหลายนะถ้าใครยังไม่มีจี้โจมตีโหดๆนะครับเนี่ยอีเวนต์เนี่ยเยอะเลยนะครับจี้โจมตีเนี่ยลองเลือกกันดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับจี้นี้ก็ แล้วแต่คนแล้วกันถ้าคนมีเซตโจมตีอยู่แล้วอ่ะและอยากหาจี้ป้องกันเพิ่มก็มองตัวนี้ก็โอเคไม่ว่าอะไรนะ แต่ราคามันสูงนะครับก็ลองคิดกันดูแล้วกันว่าคุ้มไหมนะส่วนตัวผมว่ามันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าทำเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยมันก็ได้แค่นี้อย่างละครั้งนะครับถ้าจะ อัพเป็น 9S ก็ราคาโคตรแรงเลยนะก็ลองคิดดูแล้วกันนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย